สวัสดีครับผมจะเจอกันในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลานะครับผม เป็นอาจารย์ประจำสถาบันตักศิลาโหราของเราในศาสตร์ สอนศาสตร์เลข7ตัว9ฐานนะท่านใดที่รู้จักคนที่พิการที่ด้อยโอกาสติดต่อผมได้ครับผมสอนฟรีนะครับผม สอนฟรีมา มีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้นะครับผมแล้วก็เบอร์โทรไลน์ส่วนตัวผมได้ครับมาเข้าเรื่องในการศาสตร์ราหูพารวยศาสตร์ที่จับได้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวครับมี4ดวงดาวเช่นเคยครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาคือดาวพฤหัสบดีดาวที่อยู่ในกลุ่มดวงดาวสุภเคราะห์เป็นหัวหน้ากลุ่มดาวสุภเคราะห์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารเลข3อันนี้อยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวราหูก็คือเลข8อยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์เช่นกัน อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์อันนี้ก็อยู่ในกลุ่มดาวบาปพระเคราะห์นะครับ มี4ดวงดาวเช่นเคยครับนะครับจับ2ตัว3ตัวสุดแต่ท่านถนัดหรือตัวเดียวก็ได้ นะครับแล้ว ผมอาจารย์จะมีลิงก์ไลน์กลุ่มวางไว้อย่างนี้ทุกวันมีหลากหลายอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านศาสตร์การวางตัวเลขแบบนี้นะครับ ครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม add ไลน์ส่วนตัวผมมาได้นะครับอันนี้คือไลน์ส่วนตัวนะครับ0636297451แล้วก็มีใต้คลิปนี้มีเบอร์โทรอยู่ใต้สถาบันแล้วก็มีลิงก์ไลน์กลุ่มเช่นเคยครับนะครับมาพิสูจน์กับผมดูได้ว่า จับได้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหม นะครับในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้มีรายได้เสริมนิดๆหน่อยก็ถือว่าพอแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันแบบทุ่มสุดตัวจนเอาเงินในอนาคตข้างหน้ามาเสี่ยงนะครับเรา ทำมานิดๆหน่อยๆได้ค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อนะครับนะครับผมวันนี้ผมอาจารย์กิติภูมิก็ขออวยพรให้ท่านจงประสบแต่โชคดีมีโชคลาภกันทั่วหน้าทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผม